อ่ะก็โอเคครับวันนี้พบกับช่างเหลี่ยมเชียงรายแล้วก็ช่างชานะครับ
เออ ครับผม วันนี้เดี๋ยวพามาเพิ่มรีโมท pcx หนึ่งหกศูนย์
อ่ะ
นะครับโฉมใหม่ล่าสุด
อ่ะตัวนี้ตัวตัวท็อปไหม
อันนี้ตัว อี บี เอส
ตัวท็อปเดี๋ยว
เออมันมีไฮบริดอีกตัวนึง
ก็นี่นี่นี่ท็อปของตัวทำนี่ไหม
มันเป็น อี บี เอส เขาจะเรียกไปเป็นตัวท็อปเลยถ้าท็อปมันคือไฟฟ้า
อ๋อถ้าท็อปนี่คือไฮบริดโอเค
อ่ะมีทั้งหมด
อืม
นี่นะรีโมทใหม่นะครับที่เราซื้อมาก็รหัสนี้
อ่ะ อืม
สามห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เค หนึ่ง Z U ศูนย์หนึ่ง
อ๋อเป็น
เอ้ย U หนึ่งหนึ่ง
เป็นหนึ่ง Z แล้วนะ
ใช่
อ๋อ
หนึ่ง Z
อันนี้คือของเดิม
ใช่ของเดิม
ของเดิมจะมีตัว กุญแจฉุกเฉิน
ใช่แล้วก็รหัสมาให้
อือฮึ
นี่ก่อนอื่นเลยเราไม่ต้องทำอะไรมากนะครับหาสายไฟนะครับสายไฟทำแบบนี้สองข้างนะ
อ่า ปอกหัวท้าย
หัวท้ายอย่างนี้นะ
อืม
นี่แบบนี้นะครับแล้วก็ กดตัวใหม่นะครับ
อ่า
เป็นสีแดงนะครับตัวเก่า
เป็นสีเขียว
เป็นสีเขียวนะครับแล้วก็เปิดเบาะขึ้นมาอันนี้เงินลูกค้านะครับ <laughs> ลูกค้าซื้อนะครับลูกค้าซื้อ
อ่าอ่าราคาซื้ออ่ะก็ก็ก็เปิดบอกขึ้นมา
อ่ะเปิดเบาะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ไอตัวเนี้ยเดี๋ยวให้ให้ดูก่อนตัวนี้
อืมอืมอืม
อยู่ตำแหน่งไหนก็ได้นะไม่จำเป็นนะเนี่ยดูตัวเตาแก๊สอะ
อ่าอ่าตัวตัวแก๊สตัวนี้นะ
อยู่ตำแหน่งไหนก็ได้
อ่า
ไม่ต้องซีเรียส
อืม
คือใช้ได้หมดทุกตำแหน่ง เวลาเพิ่มอะ
อ่าจะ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 อยู่ตรงนี้ก็ได้
เออไม่เป็นไรได้หมด
ได้หมดเลย
อืม
จะอยู่ตรงเปิดได้ไหม
ไม่ได้
อ่าได้บอกได้บอกว่าได้ได้บอกว่าได้หมด
ตอนออกไม่ได้ <laughs> โอ้ยเปิดกุญแจแล้วมันจะไปเพิ่มได้ยังไง
เอาก็บอกก็บอกผมว่าเอาอยู่ตำแหน่งไหนก็ได้หมดเนาะ
อ่ะโอเค อ่ะ อยู่ในตำแหน่งปิดอ่ะอ่ะจบ
อ่าอ่าเออ ก็ต้องนี่
นี่นะ
อ่ะ
แล้วก็หาปลั๊กแดงนะครับปลั๊กแดงที่มีสายไฟมันเส้นเดียวนะครับแบบนี้
อืมอืม อ่ามันมีสองปลั๊กแดงนะครับ
ใช่
มันจะมีปลั๊กแดงตัวเช็ค
เช็คโค้ด
เช็คโค้ดเนาะ
ตัวนี้ก็ต่อแบตเตอรี่เข้าไปก่อนนะครับ
อืมต่อเข้าบวกนะ
แต่ข้อบวก
ต่อเข้าลบไม่ได้นะ
ไม่ได้
อืม แต่เครื่องมือพิเศษของ Honda มีนะ
มีแต่ว่าไม่อยากไม่อยากเอา
แต่อันนี้คือเราอยากจะใช้แบบเพิ่มเองได้แบบบ้านๆเลยใช่ไหม
บ้านๆนี่นะครับ
อืม
แบบบ้านๆเลย
อืมอ่ะ เอาใกล้ๆเลยนะ
นี่แบบนี้
อืมเปิดเลย
เปิดฝาออกมานะครับ
อ่าอ่าอ่า
ให้เรามอง
อ่า
เนี่ยมันจะมีปลั๊กขั้วด้านในอยู่นิดนึง
อืมอืมอ่าโอเค
สังเกตไปนะมันอยู่ข้างนี้นะครับแล้วก็เสียบสายไฟไปเลย
อ่า อ่าฮะ
ไปโดนลิขสิทธิ์อีกแล้วว่ากูเนี่ย
มาตัดออกเอาเนาะ
นี่นะครับ เสียบอย่างนี้เลยนะ
อืม
จุบจุบอย่างนี้เลย
อืมเราก็เสียเข้าไป
จุบจุบอย่างนี้เลย นี่เสียบเข้าไป
เอาให้แน่นเลยนะให้แน่นที่สุดนะ
ใช่ ใช่
คือเอาง่ายๆก็คือ ให้ ให้เส้นทองแดงของสายไฟเนี่ยแตะกับเขี้ยวตัวนั้น
ใช่
ให้ได้มากที่สุดถึงมากที่สุด
อ่ะจิ้มปุ๊บเรามากดตัวนี้นะ
อือฮึอ่ะ
กดตัวนี้หนึ่งครั้งนะ
อ่า
กดตัวนี้หนึ่งครั้งให้ขึ้นไฟนะแล้วก็เปิดรีโมทรีโมทใหม่นะครับ
อ่า
เป็นสีเขียวแล้วก็กดรีโมทเก่าเป็นสีแดงนะครับแล้วก็เปิดกุญแจไปตำแหน่ง
อ่าฮะ เป็นสีแดง
on
อ่าฮะแล้วไฟตัวรีโมทใหม่มันจะนี่ไหม
มันก็เป็นสีเขียวไง
ไม่มันจะมีก็
แล้วเราก็ปิด
อือฮึเอาลองลองอืม
แล้วก็ปิด อ่ะปิดแล้วเราก็ถอดสายเอามาลอง
ถอดสายก่อนนะถ้าไม่งั้นไม่ได้ใช่ไหม
นะ ลองถอดสายกันอ่ะถอดสายเสร็จลองดู
อ่าถอดสายเสร็จปุ๊บ
นี่ของใหม่นะ
อ่า
ของเก่าของเก่ายังไม่ได้เปิดเลยดู
นี่ของใหม่ อ่า
ยังแดงอยู่เลยครับ
อ่าลองเปิดลองเปิดของเก่าลองเปิดของเก่าด้วยใช้ได้สองอันเลยทีนี้
นี่
อ่า อ๋อทำเองได้นะครับ
เนี่ยทำเองได้เลย
สำหรับ ทำเองได้นะง่ายๆนะ
ที่บ้านง่ายๆ ไม่ยากไม่ยาก
อ่าถ้าเกิดว่ายากก็เข้าศูนย์ดีกว่า
ใช่
อ่า
เนี่ยโคตรง่าย
ช่าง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 เขารอทำงานอยู่เนาะ
อันนี้วิธีเพิ่มนะ นี่เราดูรหัส
อ่าฮะ
อีกครั้งหนึ่งเผื่อ
สามห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เค สาม เค หนึ่ง Z
เคหนึ่ง Z
U หนึ่งหนึ่ง
U หนึ่งหนึ่ง
ครับ
นะครับ
แล้วก็หาสายไฟนะครับแบบที่ผมนี่แหละถามว่าลวดน่ะได้ไหมได้ แต่ว่าลวดน่ะผมไม่ค่อยแนะนำเพราะเวลาเรา
อืม มันแข็ง
เราเสียบเข้าไปปุ๊บมันจะไปโดนปลั๊กด้านในแล้วมันล้มมันล้มแล้วจะไม่โดนกันไง
อ๋อ
ถามว่าหลายๆคนบอกลวดได้ไหมได้ถามว่าได้ได้นะแต่ว่ามันต้องเป็นลวดเล็กๆที่มันเป็นแบบ
อ่า อ๋อลวดขาวๆเนาะ
ใช่ที่มันอ่อนอ่ะ
ที่เขาเอาไว้มัดดอกไม้
ใช่มันอ่อนอ่ะ
อืมอ่าดอกดอกลวดขาวมัดดอกไม้ไม่ลวดอ่อน
ใช่ถ้ามันแข็งมากไม่ได้
อ่าฮะ
สายไฟเนี่ยสายไฟอะไรก็ได้พัดลมอะไรได้หมดตัดตัดสาย
อ่า ตัดทิ้ง
ตัดสายทิ้ง
ตัดแล้วซื้อพัดลมใหม่มา
ใช่นั่นแหละ
แอร์
แล้วก็
สายแอร์คอมเพรสเซอร์แอร์
ได้หมด ได้หมด
ตัดเอาสายไฟมาเพื่อที่จะเพิ่มรีโมท
ใช่แล้วก็เอาใช่เอาไอ้ไปทิ้ง
แล้วก็ซื้อแอร์ใหม่ อ๋อ ครับ อ่ะ
ว่าวิธีเพิ่มประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
ครับผม
ครับช่างห้องใหม่นะครับสวัสดีครับผมแจ็คชานะ
อ่ะดูหน้าด้วยดูหน้าดูหน้า
นี่ สวัสดีครับผมแจ็คชานะนี่
เออ